สวัสดีครับ พบกับโบกซาว Channel อี พี สองนะครับโบกที่สอง หลังจากที่ปล่อย อี พี แรกไปนะครับซอยซอยจุนะครับเมื่ออาทิตย์อาทิตย์กว่าๆละนะครับก็ ก็หลายคนก็ <laughs> ก็มีไลค์มียอดวิวกับเพราะ เพราะว่านี่เพราะเป็น อี พี แรกเนาะครับผมบ่ยังคักปานใดมื้อนี้กะว่าจะปล่อยมันอ่า อี พี สองนี่กะว่าจะถ่ายเมื่อวันอาทิตย์นะครับจะปล่อยวันวันติดธุระกลับบ้านพอดี แต่ก็กลับบ้านครับนี่ ของกลับมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง คั่วหนูครับผม จากท่าตะเกียบฮะคั่วหนู คั่วขมๆนะครับใส่ขมๆมันหา ผักมันขมบ่มีใส่ยอดสะเดานี่แหละ แล้วก็เขียดทอดจากอำนาจเจริญครับลูกชายฝากมาให้เพิ่งจะถึงเมื่อวานก็เลยถ่ายมื้อนี้เลย ครับผมโบกซาว Channel เนาะ จัดเลยพอกินข้าวแซ่บครับพอกินข้าวแซ่บ อี พี นี้ โอ้ครับครับคั่วหนู พอกินข้าวแซ่บ แต่จะถ่ายแบบเรียวๆเลยนะครับงวดนี้เพราะว่าเพิ่น อี พี แรกเพิ่นว่า ใส่ซาวเสียงมันฟังบ่รู้เรื่องแล้วก็เรื่องเสียงนี่ บ่ค่อยดังผมก็พยายามแก้ไขอยู่น่าจะคลิปนี้ <laughs> น่าจะดีกว่าเก่าจักหน่อยครับผม พอกินข้าวแซ่บ ก็สิบ่ใส่อิหยังล่ะ ง่ายๆจัดเลยครับก่อนกิน โบกเศร้าคิงคิง มาครับดึงเลยคั่วหนูครับ คั่วขมๆ ตัวมือเศร้านี่ อืม ข้าวเหนียวข้าวเหนียว หาบ้านต้องกินข้าวบ่หลาย แต่บ่หลายก็ยังไข่มืออยู่ครับผม อ้วนอยู่ อืม ผมพอดีพอดี มันของย่ำตอนครับมื้อนี้ มื้อมันด้วยมื้อนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ได้ตัวใดก็ คอมเมนต์มาบอกกันนะ มื้อนี้เนาะวันที่หนึ่งเนาะเรียกออกนี่ สำนักใดเก่งๆ <laughs> ให้จานเดียวต้องเองได้ หมานนำเนี่ย ทอดเขียดครับ จากอำนาจเจริญ การไทยเอาแบบเร็วๆครับผม เพราะว่า เรา อี พี ที่แล้วมันมันเร็วโพด มันมันมันโดนโพด ของหวานก็มีพี่น้อง แม่เฒ่าฝากมาให้ไม่อยู่มุงแผ่น มงหน่อยบายบวกนี่ของหวานตกไผ่ กินเลยจะไปเลยไปซื้อของมาให้เฮ็ดเวียกครับผม เมื่อบ้าน สองมื้อ ว่าจะไปท่าอยู่บ้านแล้วครับ สถานการณ์บ่อำนวยค่าจะเมา <laughs> ผมผมเนี่ย หนูอยู่บ้านเขาเจ้าเลี้ยงครับเพราะเป็นหนูหน้าแท้ๆ หนูหน้านั่นแหละหนูพูดแต่เป็นแต่คนเลี้ยง ก็อยากให้กินด้วยเพื่อนดู คุณพ่อบรรยากาศครัวอยู่หน้าเด้เนาะครับ ผมผมนะ ยากเลยครับ ครัวแห้งครับเราต้องเติมน้ำ ปลากินข้าว ช่วยไหมครับ หาข้าวหาน้ำมากินน้ำกันเด้อ มื้อนี้ จานเดียวได้ขัวหนู กับทอดเขียด ว่าได้เอาไปปั่นพี่ปั่นน้องอยู่ครับ จักหน่อยพุ่นล่ะ พอผมถ่ายอีกที่ก่อน ไว้ลงแต่วันอาทิตย์ล่ะครับ หาเวลาว่างมั้ยพี่ ผักก็บ่หลายอย่างเลยมันแต่บักแตงมะเขือของย่างในตู้เย็นบ่ทันได้ไปตลาดแล้ว เริ่มขายของมือมือแรกครับหยุดสองมื้อสามมื้อแล้ว หัวหนูครับ เสียบครับ หาบักดังผมมาขวดใส่บ่ได้ครับนี่ยอดกระเดาเนี่ย บ่ขมเลย ใส่บีน้องควานน้ำอยู่พอดี ยังจาก อี พี ที่แรกอะ เฮ็ดซอยจูละบีมันยัง เลยใส่ หัวแซม เหยียบพอดีพอดีพี่น้องเกียดไม่ได้อำนาจ บ่เข้มเกินไปครับพอดีเลย สุดยอด ส่งมาทุกคนทุกคนนะครับวันนี้ เรียกว่า ก็บ่ถือก็อุ้ยโทษอู้ตายแล้ว อยากนำบ่หือ อื้อหือ ไม่กินหรอก อืมอยากกอด บ่มักใส่น้ำหลายไหมครับหัวก็น้ำบ่เจาะ พอดี ครับ อีพีที่แล้วเพิ่นว่า เว้าดูโพดเพิ่น เพิ่นว่าเว้าบ่เก่งเพิ่นว่า เมื่อดึกโบกเศร้าไปมันก็ไหลแล้วครับลื่น อีพีนี้จะพยายามดรอปๆเจ้าของ สังเกตติดตาครับผม ไม่ค่อยเวทเด้ โบกเศร้าแล้วฮะ นั่นนอนอยู่ กินได้ไม่ง่ายครับไปสู่งานต่อครับผม หาจัดของมาขายไป ดันกันไปครับ ฝากมาพี่น้องนะครับผม แซ่บคักขัวหนู ต้องตรวจเขียนลูกใต้ฝากมาให้ ว่ากินได้คำละตัวอยู่ครับ ครับผมแต่ถ้ามันคือคำละตัวกินบ่ไหว <laughs> กินบ่ได้คือเบิ่ง จอด ครับ เอาแบบเร็วๆเลยครับกิน บ่ใส่สอกใส่ซ่าเลยเอาแบบเร็วๆเลย ลองมึง มักแบบใดก็คอมเมนต์กันมาบอกเลยนะครับผมจะได้เฮ็ดคลิปให้มันดีขึ้นแบบ ปรับปรุงอะครับแต่ละคลิป พยายามอยู่ ในคลิปนี้เป็น อี พี สอง นี่ลูกกบนี่ กบหน่อยนะ อยากกินน้ำครับ อยากกินน้ำ อ่า อ่าคือจะได้ซ้ำนี่แหละครับผม สำหรับข้าวเช้าเนาะมันบ่ก็บ่ได้กินอยากกินกินหลายปานนั้น แต่ก็พอกินข้าวแซ่บแล้วครับ ของหวานต่อท้ายเลยครับ บักม่วงน้อยบ่ายโบครับผม กินแล้วคิดพ้อแต่กี้บ่ สมัยเป็นเด็กน้อย กัดจักสุกบ่สุกเดี๋ยวนี้กัดสิเอาข้าวเหนียวยัดอะนะ เปื่อยวัดน้ำปากนี่ ครับ แล้วเข้าไปเด็กน้อยนะญาติกันฝนตกเนาะ แล่นตำกันใส่กันไปดิตีกัน <laughs> ย้อนบักม่วงลองมาครับคิดฮอดบรรยากาศเป็นเด็กน้อยนะฮะ อืมหวาน ของฝากจากอำนาจครับ เป็นของหวาน วันนู้นเนี่ยก็กินได้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้อง ทำอิ่มเหมือนเนาะ ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปกินจุผมเฮ็ดกินนำเสนอว่าการกิน ของบ้านเฮาที่ไหนมันมันแซ่บมันเด็ดมันดี บอกเต้าให้นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามให้เราล่ะครับผม แล้วก็ คือเราครับฝาก ออกไปใส่มาใส่กับใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับไปชุมชนมันสถานการณ์มันก็ ค่อยๆคลี่คลายขึ้นแล้วครับแต่ก็ตัวของต้อง save ตัวของให้ดีครับผม เฮาระวังตัวเฮาให้ดีที่สุดครับ มะม่วงแบนพี่น้อง ครับ คือบอกกล้ากินข้าวเช้ายังมีของหวานมื้อนี้ อี พี นี้มีของหวานพร้อม กำลังตกใจ เฮ้ยเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอปิดคลิปไปแค่นี้นะครับ กราบสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ขอให้โชคให้หมานนะครับได้มื้อที่เลขออก ก็ขอให้ปลอดภัย จากภัยในยามนี้ครับคือเก่าล่ะครับผมเป็นห่วงเป็นใยจากจารย์เดี่ยวทรงอึ่งครับโบกซาว Channel Facebook ก็ติดตามโบกซาวแฟนเพจนะครับ TikTok ก็มีจารย์เดี่ยวทรงอึ่งสวัสดีครับ